สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Honda Freed นะครับ ไฟท้าย LED นะฮะตัวนี้ส่งมาซ่อมนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ไฟ LED ติดครบแล้วนะครับสำหรับข้างซ้ายนะฮะ เช็ค step ต่อไปฮะอันนี้ไฟเบรกนะครับเมื่อกี้ไฟหรี่นะครับ นี่อันนี้หรี่นะฮะหรี่จะ drop ลงนะฮะสังเกตดูนะฮะ แต่เบรกสว่างขึ้นนะครับ โอเคครับ ฝั่งซ้ายโอเคนะฮะ มีไฟตัวอื่นด้วยไหม
ตอนนี้มีอาการคือไฟเลี้ยวไม่ติดไฟเบรกไม่ติดครับ
อาการที่มาคือไฟเลี้ยวไม่ติดและเบรกไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูหลังจากที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเสียบปลั๊กสักครู่ครับ อันนี้คือไฟเลี้ยวนะฮะไฟเลี้ยวติดแล้วนะครับ
อันนี้ เลี้ยว ติด แล้วนะครับ
โอเคครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ติดครบนะฮะ LED โอเคนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูไฟเบรกต่อครับ
อันนี้ ลองดูครับ
ดีครับ
อันนี้ไฟหรี่
เบรกครับ
เบรกกับหรี่ติดครบนะครับเรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องท่านใดใช้ Honda Freed อยู่นะฮะ เจอปัญหาไฟ LED ติดไม่ครบแบบนี้นะฮะ ก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ ติดต่อทางเพจนะครับ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรที่เบอร์ 0812811259 ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ